สวัสดีค่ะ Petch Mada Channel บอยมาดาเพช วันนี้ก็นำเสนอ หน้าร้อนแบบนี้นะคะนี่อันนี้ก็ Two Beds and Coffee Machine นะคะ แล้วก็ผลิตเอง แล้วก็มีขวดพิเศษแบบนี้นะ เนี่ยตั้งท่านี้ดีไหมมีขวดพิเศษแบบนี้ ท่านสามารถถือขวด ไว้ได้เลยเราบริการพิเศษนี่นะคะ Homemade Two Bed and Coffee Machine อันนี้เป็นชาเย็นนะ ถ้าไปดื่ม เราก็จะมีแก้ว take away ให้ วันตอนนี้present นะ Petch Mada Channel นำเสนอเองนะคะ เอ้ยมันสัตว์บ่ล่ะพี่น้อง คือเบิ่งสัตว์บ่ล่ะ เอ้ยสิเบิ่งไปเลยไปนั่นติเนาะ ป้านนี่ที่รูปเจ้าของอะ <laughs> รูปเราเองอะว้าย คือสิงามปานนั้น เอา นี่เอาเรื่องนี้เด้เนาะ เอาละของดีมีจริง Two Bed and Coffee Machine นะคะ เป็นชาเย็น อ๋อ เนี่ย เปิดละเรียบร้อยละฝา ให้รายละเอียดนิดหนึ่งเนาะ นี่เป็นฝานำเสนอโดย Petch Mada Channel โอ้วันนี้ก็เดี๋ยวให้ชิมกัน ให้ชิมอะไรล่ะ ก็ชิมเองทุกทีแหละ นี่ อย่างนี้อ่ะเขย่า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  นี่นะคะ นี่นะคะ ยังมีเหลืออีกนะคะ คุณผู้ฟังนี่ นี่เดี๋ยวมาได้ที่ Petch Mada Channel นะคะ ชัดเจนแบบนี้อ่ะดูข้างบนหน่อย อันนี้ไม่ต้องมาคนขนาดนั้นหรอกนะ นี่อ้าวคนให้เข้ากันนิดหนึ่ง อันนี้อ่ะเติมให้หมดเลยทีเดียวดีไหมอ่ะ ฮะขวดนี้ก็สามารถเอาไปบ้านได้ เติมเลย เอาให้หมด อู้พอดีเลย เต็มที่นะคะ ขวดไม่น้อยนะ ขวดนี้สามารถ take away เอากลับบ้านได้เดี๋ยวชิมนิดหนึ่งนะ ขอชิมก่อน ชิมกันลองทำท่าชิมโชว์เดี๋ยวชิมโชว์ ชิมโชว์ ว้า ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> อร่อยแน่นอนลองมาชิมที่ Petch Mada ชาก็ขอโทษการติดตามที่ Petch Mada Channel บอยมาดาเพจ Two Bed and Coffee Machine Hua Hin 43 นะคะ ชิม
คนไข้เป็นอะไรเหรอครับ
หลายรอบเลย ชิมหลายรอบเลยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Petch Mada Channel บอยบานาเพจหัวหิน 43 นะคะเรา นำกลับบ้าน take away ได้เลยขวดสวยๆแบบนี้นะคะ เจอกัน ใน YouTube ของ Petch Mada Channel ค่ะ บอยมาดาเพชรบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย เล่นไปเลย